ของดีจากค่ายญี่ปุ่นครับ ลองขับ Mitsubishi X Force บอกเลยว่าขับดีมาก มาชนกับ เอช อาร์ วี กันไปเลยครับ X Force HEV ด้านหน้าสวยใช้ได้มีเรดาร์ระบบช่วยขับมาให้ครบ ไฟหน้าทรงตัวทีสูงต่ำออโต้ก็มี มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย และล้อขนาด สิบแปด นิ้วทุกรุ่นได้ล้อลายนี้หมดเลยครับ และสัญลักษณ์ HEV ตัวเบ้อเริ่มเลย ตัวรถเล่นสี two-tone ใหญ่กว่ายาริสครอสเล็กน้อย แต่ไม่มีหลังคากระจกมาให้นะ รวมถึงด้านท้ายแบบเรียบ ฝาท้ายไฟฟ้า kick sensor อะไรให้มาครบครับ พื้นที่สัมภาระก็กว้างขวางใช้ได้ แต่ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยคือเล็กมาก นี่ลองขับให้ดูครับ ลองเปิดไฟฉุกเฉินดูนะค่อนข้างเล็กเลยทีเดียวนะ รวมถึงภายในผมว่าสวยอันดับต้นๆเลยเป็นวัสดุผ้า ที่กันน้ำกันรอยเปื้อนได้และมีช่องเก็บของหลากหลายจุด แอร์แยกโซน Nano X อะไรให้มาครบชาร์จไร้สายก็มี รวมถึงโหมดการขับขี่เยอะกว่าคู่แข่งทุกคันพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่นะ แต่แอบมีความหน่วงเล็กน้อยเหมือนกันเวลาใช้งานจริง ระบบช่วยขับก็ให้มาจัดเต็มครับ Adaptive Cruise Control ทุกอย่างมาครบ แต่ยังไม่มีเลี้ยวตามโค้งให้นะ แค่เป็น Adaptive ปกติ แต่จุดเด่นคันนี้คือลำโพง Yamaha เสียงจัดเต็มมากๆ แผงประตูต่างๆ มีความพลาสติกเยอะไปหน่อยแต่ก็โอเคในเรื่องของงานประกอบ ที่วางแขนที่วางแก้ทะลุไปข้างหลังได้ และมีแอร์หลังมาให้ด้วยกล้องรอบคันเปลี่ยนมุมมองได้เยอะมาก
กล้อง
อันนี้คือดีชัดแจ๋ว แม้จะเป็น torsion beam แต่ช่วงล่างการขับขี่การ setting ตัวรถผมกล้าบอกเลยว่าดีอันดับต้นๆ มีความ firm มีความแน่นและก็ควบคุมง่าย
และ
HEV ของเขาอัตราเร่งต่างๆทำได้น่าสนใจ ใช้มอเตอร์เป็นหลักครับ ใช้เครื่องปั่นไฟด้วยแล้วก็เครื่องก็ส่งกำลังลงล้อด้วย เริ่มต้น แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และรุ่นท็อป หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท มีดีกว่าที่คิดต้องมาลองครับ